มาแล้วเลขเด็ดแม่ศรีมณีทองนครสวรรค์หลังให้โชคมาแล้วหลายต่อหลายงวดสวัสดีครับวันนี้แอดมินก็จะมาอัปเดตแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดสองพฤษภาคมให้กับแฟนๆอีกเช่นเคยนะครับโดยล่าสุดนั้นที่วัดศรีอุทุมพรหรือวัดหลวงพ่อจ้อยนะครับอยู่ที่นครสวรรค์ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คในการขอหวย กับเลขเด็ดของแม่ศรีมณีทอง ที่คอหวยทราบกันดีว่าให้โชคคอหวยมาแล้วหลายต่อหลายงวดนะครับซึ่งแม่ศรีมณีทองนั้นมีชื่อเสียงที่โด่งดังจากเว็บไซต์และทีวีหลายช่องได้ไปถ่ายทอดไปทำรายการมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยว่าแม่ศรีมณีทองซึ่งเป็นแม่ตะเคียนนั้นจะให้โชคให้ลาภเป็นเลขเด็ดอะไรบ้างซึ่งจากการแปลคำใบ้แล้วปรากฏว่าสามารถแปลเป็นเลขได้ดังนี้นะครับแปลได้เป็นเลขสามสองแปดและเก้าห้าแปลได้เป็นเลขสามสองแปดและเก้าห้า ซึ่งเลขเก้าห้าห้าเก้านั้น จากสถิติแล้วเป็นเลขที่ออกค่อนข้างบ่อยมากนะครับ อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น แฟนๆโปรดใช้วิจารณญาณครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ